วันนี้คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ประธานพรรคชาติพัฒนา
ค่ะ
เรียกประชุม คณะกรรมการบริหารของพรรคที่บ้านราชวิถีของคุณสุวัจน์เอง
ตอนบ่าย 2 โมง
ว่ากันว่า มีวาระเดียว ในความเป็นจริงทางการเมืองพ.ศ.นี้ในบริบทการเมืองอย่างณขณะนี้
ค่ะ
พรรคขนาดเล็กอย่างชาติพัฒนามันไปต่อไม่ไหว เมื่อไปต่อไม่ไหว ช็อตต่อไปของชาติพัฒนาจะเป็นอย่างไร จะไปรวมกับพรรคไหนจะไปรวมกับชาติ
กับพรรคใหญ่
พรรคเพื่อไทยหรือตัดสินใจจะไปรวมกับพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันกับคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะคะประธานพรรคชาติไทยประธานพรรคชาติพัฒนาตอนนี้ทีมงานติดต่ออยู่
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
ยังไม่รับสาย
สักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนา
ค่ะ
วันนี้เขาประชุมกรรมการบริหารกันที่บ้านของคุณสุวัจน์เองนั่นแหละที่ราชวิถีก็วาระเดียวย้ำกันอีกทีนะครับมันอยู่ไม่ได้หรอก อ้าวโอเคไปกันที่คุณสุวัจน์ฮะ
สายพร้อมแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุวัจน์ฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณปวีณาครับสวัสดีครับ
ครับ คุณสุวัจน์วันนี้เข้าใจว่ากรรมการบริหารจะมีวาระเดียวก็คือเมื่อ ไปต่อไม่ไหวในบริบททางการเมืองปัจจุบันมันก็ต้องไปอยู่กับใครสักคนไปอยู่กับพรรคไหนสักพรรคหนึ่ง ความน่าจะเป็นนี่คิดว่าจะไปอยู่พรรคไหนฮะ
ก็ ยังไม่ได้ถึงก็บอกว่าไปต่อไม่ไหวอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ การประชุมวันนี้นะครับคือเรา
ครับ
ก็คงจะถามความคิดเห็นกันนะว่า
ครับ
เหมือนว่าเราจะเอายังไงเพราะว่าการยุบสภาเที่ยวนี้ก็เหมือนกับ ค่อนข้างที่จะกระทันหันนิดนึงนะเราก็ยังคิดว่าเดี๋ยวอาจจะหลังปีใหม่
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นก็เป็นครั้งแรกอะที่เราจะประชุมกันเรื่องข้อสรุปว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะเอากันยังไง
ครับ
ฉะนั้นก็คงต้องแล้วแต่ที่ประชุมจะว่ากันนะครับว่าจะดำเนินการกันอย่างไร
ครับ ครับ ครับครับ
นะฮะ
ที่ต้องมานั่งคุยกันวันนี้ก็เพราะว่า คนของชาติพัฒนาเริ่มทยอยออก ไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นสถานการณ์ที่อาจจะต้องรีบตัดสินใจเพราะไม่เช่นนั้นหมดพรรคแน่ๆผมเข้าใจว่าถูกผมเข้าใจดังนั้นถูกไหมฮะ
ก็มันก็มีหลายปัจจัยนะฮะก็คือเหมือนกับตอนนี้ระยะเวลามันกระชั้นชิดเพราะในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าเหมือนกับเราอยากจะส่งใครสมัครก็สมัครนะมันก็มีกติกาเช่นการทำ primary vote อะไรนี่ผมยกตัวอย่างนะแล้วมันก็มีขั้นตอนการทำ
ครับ ครับ
primary vote ที่มันต้องใช้เวลา
ครับครับมันจะ
แล้วก็มันก็มีเหมือนกับว่าเมื่อจะมีการเลือกตั้งเนี่ยบางทีก็จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านท่านก็อาจจะแบบคือทุกคนก็ต้องอยากจะกลับมาเป็นผู้แทนราษฎรนะครับนี่เป็นธรรมชาตินะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นกระแสการเมืองวันนี้ ผมก็ว่ามันก็ผมก็อยู่กับการเมืองมา 30 กว่าปีนะ
ครับ
ผมว่ากระแสการเมืองวันนี้ก็เปลี่ยนไปจากบริบทเดิม
ครับ
นะครับเมื่อก่อนเนี้ยผมก็เลือกตั้งมา 6-7 ครั้งนะ
ครับ
ค่ะ
ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งนี่นะตั้งแต่สมัยผมอยู่ตั้งแต่สมัยพลเอกชาติชายสมัยก่อนนู้นนะ
ครับ
ผ่านมา 7-8 ครั้งเนี่ยมองย้อนอดีตไปเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งแบบการเมืองสองขั้วตลอด
ครับ
แต่ว่าครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งแรกที่เป็นการเลือกตั้งแบบการเมืองสามขั้ว
สามขั้วครับ
นะครับหมายความว่า ความการต่อสู้ความรุนแรงเอาง่ายๆเลยกันสมมุติมีสินค้าชิ้นหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วมีคนสองคนสนใจ ก็สู้กันเพื่อที่จะได้สินค้าชิ้นนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
ก็สู้กันระหว่างสองคนแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าสู้กันระหว่างสามคนแต่สินค้าชิ้นเดียวกันนะครับสินค้าชิ้นเดียวกันก็คือชัยชนะในการเลือกตั้ง
ครับ
ถูกไหมเมื่อก่อนสองพรรคสู้กันใครชนะก็เป็นรัฐบาลคนแพ้มาที่สองก็เป็นฝ่ายค้านแต่ที่นี่มันการเมืองมันสามขั้วฉะนั้น
ครับ
ความต้องการในเรื่องของชัยชนะที่จะต้องมาที่หนึ่งเนี่ยจะสูงกว่าทุกครั้งเพื่อความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลผมก็จะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่ดุเดือดที่สุด
ครับ ครับ ครับ
จากการเลือกตั้งในระบบที่ว่าการเมืองสามขั้วนะครับฉะนั้นการต่อสู้เนี่ยจะสูงก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าการต่อสู้ทางการเมืองสูงความต้องการผู้แทนราษฎรฉะนั้นเราก็เห็นข่าวเรื่องการย้ายพรรคเรื่องอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้น
ครับ อืม
ไอ้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะครับปัจจัยทางการเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยวันนี้เราจะพูดกันนะครับว่า
อืมอืม
สำหรับชาติพัฒนาเนี่ยตกลงการเลือกตั้งเนี่ยเราจะดำเนินการกันอย่างไรเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะฉะนั้นผมเองเนี่ยส่วนตัวก็
ครับครับ
ยังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนกันว่าสมาชิกพรรคหรือว่าเพราะวันนี้ที่มาก็จะมีสสมาด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะถามความคิดเห็นของแต่ละท่านครับ
ครับอย่างแรกการเลือกตั้งกระชั้นชิดเตรียมตัวไม่ทันอันนี้เป็นข้อเท็จจริงแหละอย่างที่สอง
ก็ ตรงนั้นก็เตรียมตัวด้วยความยากลำบากเพราะมันการเลือกตั้งมันกระชั้นชิดมันก็เหมือนกับช็อกกันนิดๆหนึ่งเรายังไม่นึกว่าจะยุบสภาตอนนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่กระชั้นชิดเตรียมตัวไม่ทันในหลายๆด้านมันก็เป็นปัญหาอยู่พอสมควรอีกอย่างหนึ่งสสของชาติพัฒนาบางคนก็เริ่มทยอยออกไปอยู่กับคนอื่น มันก็ต้องรีบตัดสินใจแล้วล่ะมันต้องรีบทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาแน่แต่ตัวชี้ขาดอีกตัวหนึ่งก็คือสนามเลือกตั้งโคราชเนี่ยซึ่งหมายมั่นปั้นมือจะทวงคืนในบางจุดบางเขตเนี่ยนะครับปรากฏว่าพรรคใหญ่เขาสู้กันหนักเขาจัดทัพลงไปปูซะแน่นซะเต็มไปหมดเลยดูแล้วเหนื่อย ท่าทางจะสู้ไม่ไหวอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ในสภาพเดิมหรือจะไปบวกกับเขาอันนี้ก็มีส่วนด้วยใช่ไหมฮะ
ก็หลายปัจจัยนะเอาอย่างนี้กันทุกปัจจัยทางการเมืองตอนนี้มันไม่
<laughs> หลายปัจจัย
มันก็เป็นปัจจัยที่เราต้องคำนึงถึงนะครับเพราะเราก็ต้องลงไปต่อสู้ในสนามถ้าเกิดปัจจัยมันเป็นอย่างนี้เราจะสู้กันยังไงสู้แบบไหนหรือจะยังไง
ครับ ครับ และที่สำคัญก็ต้องถามว่าสู้ได้ไหมสู้ไหวไหมถูกไหมฮะ
นะ ครับก็เป็นปัจจัยที่ต้องคิดกันนะครับเพราะทุกคนก็อยากที่จะกลับมาเป็นผู้แทนราษฎร
อืม
ใช่ไหมเราก็เข้าใจบางคนที่ย้ายพรรคไปเนี่ยเขาก็จะมาบอกเราว่าผมเขาก็มาลานะเราทุกคนเรามีความรักมีความเข้าใจกันอย่างบางท่านที่ออกไปเขาก็จะมาลาว่าเขาก็มีความจำเป็นนะเพราะว่าการเมืองตัวนี้มันสู้กันแรงแล้วก็พรรคใหญ่ก็จะได้เปรียบ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็บอกผมเข้าใจไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับจะไปอยู่พรรคไหนเนี่ยก็เป็นดุลยพินิจของท่านอันนี้ก็
อ๋อ
พูดตามข้อเท็จจริงที่เขา มาบอกลาเราอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับครับอ๋อหมายถึงสสปากน้ำโพของชาติพัฒนาที่
ครับ
มาขออนุญาตย้ายไปอยู่พรรคอื่นว่างั้นเถอะ
ครับ ก็มีบางท่านที่เขาลาออกไปเนี่ยก็ด้วยเหตุผลเนี่ยผมก็ถามว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่าการเมืองมันแรง
ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิด
ครับ
อยู่พรรคใหญ่เนี่ยก็ทำให้เขา มีความมั่นใจมีฐานการเมืองที่เขาคิดว่าเขาจะได้กลับมาเป็นผู้แทนราษฎรถ้าด้วยเหตุผลอย่างเงี้ย
ครับ โอเค
เราก็ต้องให้เขาตัดสินใจ
ก็ต้องปล่อยก็ต้องปล่อย
ก็ต้องให้เขาตัดสินใจเพราะทุกคนเขาก็เราจะบอกว่าคุณต้องอยู่กับผมแล้วก็เขาก็สอบไม่ได้กลับมาทำหน้าที่เขามันก็ต้องให้โอกาสเขาใช่ไหมฮะนี่ผมยกตัวอย่างเลยว่าต้องการจะบอกว่าวันเนี้ยปัจจัยทางการเมืองต่างๆเนี่ยค่อนข้างกดดันพรรคเล็กๆนะครับครับ
ใช่ ครับครับ ครับ ครับ ครับในสถานการณ์ที่การเมืองมันแรงซะขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องมานั่งถามกันว่าจะสู้กันยังไงแต่มันต้องเริ่มจากคำถามพื้นฐานก่อนสู้ไหวไหมถ้าสู้ไม่ไหวมันก็ต้องปรับยุทธศาสตร์ใหม่หมดถูกไหมฮะ
ก็เดี๋ยววันนี้คุยกันนะคุณดนัยวันนี้คุยกันก็ นัดกัน บ่าย 2 โมงครับครับ
ค่ะ
ครับครับเห็นบอกว่าจากวันนี้ประชุมกันที่บ้านราชวิถีวันพรุ่งนี้จะมีประชุมอีกรอบที่โคราชเหรอครับมีไหมฮะ
ครับอันนั้นก็เป็นการนัดประชุมใหญ่ไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่าเมื่อจะเลือกตั้งเนี่ยเราต้องมีการประชุมใหญ่ นะเพื่อเตรียมการในขั้นตอนต่างๆตามกฎหมายเลือกตั้งอันนั้นก็เป็นการประชุมที่นัดไว้ล่วงหน้านะครับแต่วันนี้เป็นการประชุมกันเป็นการประชุมกรรมการบริหาร
อ๋อครับ ครับ
ครับ
ครับครับก็บ่ายวันนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าทิศทางต่อไปช็อตต่อไปของชาติพัฒนา
ใช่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 ครับ
จะสลายพรรคหรือจะไปรวมกับใครหรือจะยืนหยัด
อืม
นั่นก็จะมีคำตอบภายในบ่ายวันนี้เย็นวันนี้นะ
บ่าย 2 โมง
ใช่ใช่วันนี้เขาคงได้ข้อสรุปเพราะว่าในการเลือกตั้งครั้งเนี้ย เราจะเอากันยังไงเอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับครับคำถามสุดท้ายเลยคุณสุวัจน์ คำถามที่ต้องตอบก่อน ก็คือสู้ไหวไหม ไม่ใช่มานั่งถามกันว่าสู้ยังไง
ก็เดี๋ยว
ถ้าสู้ไม่ไหวมันแล้วยังไงแล้วค่อยมาพูดกันว่าเราจะยังไงต่อถูกไหมฮะ
ก็ว่ากันตามสถานการณ์แล้วกันครับผมใช้คำพูดแล้วกันว่ากันตามสถานการณ์ครับ
ได้ กราบขอบพระคุณมากครับคุณสุวัจน์ครับ
ได้ครับคุณดนัยครับได้ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะคะ
คือคุณสุวัจน์แกออกตัวก่อนแล้วล่ะแกก็ฝากทีมงานมาบอก
พูดได้เท่าที่พูดได้
พูดเท่าที่พูดได้นะบางเรื่องแม่คิดไว้แล้ว มันก็ต้องเก็บไว้อยู่ในใจ มันมีกระบวนการมันมีพิธีกรรม คำตอบสุดท้าย อย่างเป็นทางการมันจะต้องผ่านพิธีกรรมมันต้องเป็นไปตามกระบวนการนั่นหมายความว่าต้องประชุมกรรมการบริหารก่อนแต่สุดท้ายก็ถามแกนะเมื่อสักครู่ผมพยายามจะถามแกบอกว่า
บ่าย 2 โมงวันนี้ค่ะจะแถลงข่าวบ่าย 3 ค่ะ
ในบริบทการเมืองที่มันแรงขนาดเนี้ย ก่อนที่จะมานั่งถามกันเองว่าจะสู้กับเขาอย่างไรมันต้องเริ่มจากสู้ไหวไหม ถ้าสู้ไม่ไหว มันจบ ถูกไหมถ้าสู้ไม่ไหวมันก็ต้องไปอยู่กับใครถ้ายังอยากจะอยู่บนถนนการเมืองก็ต้องไปบวกกับพรรคใหญ่ๆสักพรรคหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แล้วพรรคนั้นจะเป็นพรรคไหนล่ะ
มันก็มีอยู่ไม่กี่พรรคไง
แค่สองพรรคเอง
ใช่ภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
วันนี้ ถ้าดูจากความสัมพันธ์ในเชิงของตัวบุคคลนะ
น่าจะไปทางสีแดง
ก็น่าจะไปสีแดงน่าจะไปอยู่กับคุณทักษิณแต่ด้วยความเคารพในบริบททางการเมืองในสถานการณ์การแข่งขันทางการเมืองที่มันเป็นมาอย่างที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะลงสนามเลือกตั้งแล้วหวังผลสักนิดหนึ่งสภาพกำลังครบพร้อมสักนิดหนึ่งมันก็ต้องไปสีน้ำเงิน ก็ไม่รู้สิ
ค่ะ
น้ำเงินหรือแดง
ใช่
น้ำเงินหรือแดง